สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ สูตรก็หลุดอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เดินมาดีๆนะครับก็มาหลุดในงวดนี้อีกแล้วก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ก็สูตรเลขวิ่งสองตัวของเราหลุดนะครับได้หกกับเจ็ดก็หลุดไปนะครับ ส่วนเลขเด่นสามตัวของเรามาครบเลยนะครับ ผลรางวัลออกแปดเก้าศูนย์สามแปดนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเลขเด่นสองตัวใหม่นะครับแล้วใช้ตัวนี้มาจับประกบนะครับ ก็มาดูวิธีคิดกันนะครับสำหรับเลขเด่น สองตัวนะครับ วิธีคิดนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เคยนำเสนอให้นะครับ ซึ่งเดินต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็คือสูตรที่ใช้หลักสิบ สามครั้งนะครับ แค่นี้นะครับวิธีคิด หนึ่งบวกกันสามครั้งก็ได้สามนะครับ บวกหนึ่งแต้มเป็นสี่ก็ได้สามกับสี่นะครับ ผลรางวัลออก สองหกสามสองสองนะครับเข้าที่เลขสาม ต่อมานะครับหกสามสิบแปดเราก็ได้แปดกับเก้า ออก สามหกแปดแปดสามนะครับเข้าที่เลขแปด งวดต่อมาได้แปดกับเก้านะครับ ออกสองห้าหนึ่งแปดสอง งวดต่อมานะครับได้ห้ากับหก สามห้าสิบห้าครับได้ห้ากับหกออกสองหนึ่งห้านะครับเข้าที่เลขห้า งวดต่อมานะครับหนึ่งสามเป็นสามนะครับได้สามกับสี่ มาครบสองตัวนะครับสามกับสี่ งวดต่อมานะครับสี่สามสิบสองได้สองกับสามนะครับ ออก สามเก้าศูนย์เก้าสามครับมาที่เลขสาม งวดต่อมานะครับเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดกับแปด ผลรางวัลออกเก้าสามแปดนะครับมาที่เลขแปด งวดต่อมานะครับ เก้าสามเก้านะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับ รางวัลออกแปดเก้าศูนย์สามแปดนะครับ แล้วก็งวดวันที่ยี่สิบสามนะครับ เก้าสามยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดกับแปดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าจะมีตัวไหนจับประกบได้บ้างนะครับ ก็จะมีเลขเด่นที่ยังเดินต่อ อยู่สองสูตรนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรแรกก็คือสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาได้แปดเก้าศูนย์นะครับคือหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบวกห้าของที่นะครับ ก็ จะจับเข้าหรือไม่นะครับต้องดูก่อนนะครับ หกบวกห้าได้หนึ่งสองสาม จะไม่เข้านะครับ ศูนย์บวกสามบวกห้าเป็นแปดเก้าศูนย์ จับไม่เข้า หนึ่งบวกห้าเป็นหกเจ็ดแปดก็จับไม่เข้า เนี่ยแต่ตัวชนนะครับ ห้าหกเจ็ดก็จับไม่เข้านะครับ สองสามสี่ จับเข้านะครับแต่ตัวชนก็มานะครับ เจ็ดแปดเก้าอันนี้จับเข้านะครับ เจ็ดแปดเก้าชนนะครับ จับไม่เข้า อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์นะครับจับเข้าแต่ตัวชนมานะครับ งวดนี้นะครับ ได้แปดเก้าศูนย์นะครับชนกันที่เลขแปด นี่ครับ ชนกันที่เลขแปดนะครับก็เด่นที่เลขแปด ทีนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรเลขเด่นนะครับ ก็จะใช้หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะครับแล้วบวกสี่ของที่นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ ดูซิว่าสูตรนี้จะได้อะไรนะครับ สี่สามสิบสองได้สองสามสี่ ได้แปดเก้าศูนย์ ได้ห้าหกเจ็ด ได้สี่ห้าหก สามสี่ห้า สามสี่ห้า ถ้าสูตรมันได้แบบนี้ก็จับง่ายนะครับ หกเจ็ดแปดถ้าแบบนี้จับยากเพราะว่าเลขมันไล่กันนะครับ อันนี้จับได้นะครับเลขห่างกัน งวดนี้นะครับ สามบวกแปดเป็น หนึ่งหนึ่งบวกสี่เป็นห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ได้นะครับตัวจับนะครับแต่ว่าชนกับเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะจับได้นะครับ ก็จะเน้นไปที่เลขแปดนะครับ ก็จะเป็นแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับตัวเน้นนะครับ ตัวรองก็จะเป็น เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวเน้นก็จะระบายสีไปนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ หรือตัวเน้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ดนะครับ เพราะเจ็ดก็ชนกันนะครับ เจ็ดก็ชนสองสูตรนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดกับแปดเป็นเลขวิ่งในงวดนี้นะครับในงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับเจ็ดกับแปดตัวเจาะก็คือแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับเก้าเจ็ด ครับก็ทั้งหมดก็เป็นเพียงแนวทางนะครับที่ คำนวณย้อนหลังนะครับ ก็ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ เพราะทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ